บทวิจารณ์กวีนิพนธ์เรื่อง อีกฟากด้านกระดานหก ก้าว กวีนิพนธ์เรื่องก้าวเป็นผลงานของศิวกานต์ ปทุมสูตร จากหนังสือเรื่องอีกฟากด้านกระดานหก ที่ได้รับรางวัลซีไรต์ประจำปี 2568 เมื่อวันที่ 8 กันยายน 2568 ซึ่งเป็นผลงานที่เขียนถึงความซับซ้อนของชีวิตมนุษย์ ที่มีทั้งทุกข์ สุข และอุปสรรคต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิต ศิวกานต์ ปทุมสูตรมีนามปากกาของเขาคือ ธรรมกร และยังมีผลงานอีกหลายเรื่องที่ได้รับรางวัลซีไรต์ กวีนิพนธ์เรื่องก้าว ผู้แต่งต้องการที่จะสื่อว่าเราสามารถเริ่มทำสิ่งใหม่ๆได้ด้วยตนเอง โดยที่ไม่ต้องรอให้ผู้อื่นมาคอยหนุนหลังเรา เราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ เพียงแค่เราเชื่อมั่นในตนเอง สร้างอนาคตได้ด้วยมือของเราเอง โดยไม่ต้องรอพรุ่งนี้หรือรอให้คนอื่นมาคอยหยิบยื่นโอกาสนั้นให้ เพียงแค่เรามั่นใจในตนเอง เนื้อเรื่องได้มีการเขียนถึงการร่วมมือกัน เพื่อที่จะก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆไปให้ได้ เรื่องพรรคการเมือง พรรคการเมืองในที่นี้หมายถึงคนที่มีอุดมการณ์เดียวกัน บทประพันธ์ที่ว่า พรุ่งนี้มิได้ขอจากเมื่อวาน สื่อว่าอนาคตนั้นไม่ได้เกิดจากการที่รอให้อดีตผ่านพ้นไป แต่เกิดจากการที่เรานั้นสร้างมันขึ้นมาเอง หากเรามัวแต่รอให้ผู้อื่นมาคอยบอกคอยสอนเราในทุกๆอย่าง อนาคตก็จะไม่เกิดขึ้น บทประพันธ์ที่ว่า เพียงเราเชื่อในเราก้อนเส้าทุกก้อน สื่อว่าถ้าเราเชื่อมั่นในกันและกัน ร่วมมือสามัคคีกัน เหมือนก้อนเส้า และดังบทประพันธ์ที่ว่า ร่วมร้อนกับฟืนในคืนหนาวสั่น หากเจอปัญหาเมื่อเราร่วมมือกันช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เราก็จะผ่านพ้นมันไปได้ จากบทประพันธ์ที่ว่า นี่แหละคนที่ชอบและพรรคที่ใช่ จะก้าวต่อไปต้องแน่วแน่ เสียงโห่ร้องทะลุทะลวงทุกบ่วงแล้ว ขณะแนวรบกระหน่ำแก๊สน้ำตา สื่อถึงพรรคของคนที่มีอุดมการณ์เดียวกันที่มีจิตใจแน่วแน่มารวมตัวกันทำการชุมนุมหรือประท้วงเรียกร้องสิทธิของตนเอง เพื่อให้ได้รับความยุติธรรม เป็นการต่อสู้เพื่อสิทธิเสรีภาพที่มั่นคง นอกจากนี้ผู้แต่งได้มีการใช้คำซ้ำคือคำว่า เพียงเราเชื่อในเรา เพื่อปลูกฝังให้เรานั้นเชื่อมั่นในตัวเอง และพึ่งพาคนอื่นให้น้อยลง เสริมสร้างความมั่นคงให้จิตใจของผู้คนได้มากยิ่งขึ้น กวีนิพนธ์เรื่องนี้แต่งขึ้นเพื่อที่จะแสดงให้เห็นถึงความไม่เท่าเทียมกันของสิทธิด้านต่างๆ ในสังคมที่แตกต่างกันเพียงแค่เป็นคนธรรมดาหรือคนที่มียศใหญ่ พวกมีตำแหน่งสูง ผู้มีอำนาจที่มีเสียงใหญ่ และประชาชนกลุ่มน้อยที่ไม่มีเสียงในการออกความเห็นใดๆ จึงมารวมตัวกันเพื่อเรียกร้องสิทธิของตนเอง และเพื่อเตือนใจว่าอนาคตนั้นไม่ได้มาจากการที่ผู้อื่นนั้นหยิบยื่นมาให้ แต่เกิดจากการที่เรานั้นสร้างขึ้นมาเอง เราสามารถสร้างขึ้นมาได้ด้วยตนเอง และอยากให้คนเรานั้นยึดมั่นในสิทธิของตนเอง โดยที่ไม่ต้องเกรงกลัวต่อผู้มีอำนาจ คนใหญ่คนโต เพียงแค่เราร่วมมือกัน ก็จะสามารถก้าวข้ามผ่านอุปสรรคนั้นไปได้ หากเจอปัญหาเมื่อเราร่วมมือกัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เราก็จะผ่านพ้นมันไปได้ เราสามารถเริ่มทำสิ่งใหม่ๆได้ด้วยตนเอง โดยที่ไม่ต้องรอให้ใครมาช่วยสร้าง